สุภูสุคนเนาะครับเนาะ วันนี้ผมก็มาเสนอ อันการเตรียมของนะครับเนาะไปประเทศอิสราเอล เดินทางวันที่24เนาะครับเนาะเดือนมิถุนายน 2564 วันนี้ก็มีของนำเสนอเนาะครับเนาะการเตรียมของ การเดินทางเนาะครับเนาะมีอย่างแน่เนาะครับเนาะแบบคนที่อันคิดบ่ออกเลยครับเด้ออันนี้ นี่ก็ออกภาษาผู้เฒ่าผู้ไทยนะครับจังหน่อย อ่ะหนึ่งเนาะครับเนาะเดี๋ยวอันบอกเป็นแนวทางครับผม หนึ่งยาเนาะครับเนาะ นะครับยานี้ครับก็ต้องเอาไปเลยครับเด้อ ยานี่เอฟฟี่ หนึ่งเอฟฟี่ขาดบ่ได้ครับตัวนี้ขาดไม่ได้เลยแก้หวัดแก้ไข้ แก้ไอแก้ จมูกเราเป็นหวัดเนาะ นี่ครับแล้วก็ยาทันใจ ยาทันใจ นี่นะครับเด้อ เบิ่งไว้ครับผม ถ้าผู้ใดยังคิดจะเอาอย่างไป ยังหรือว่ายังบ่ออกเนาะครับเนาะคิดยังบ่ออกนะ แล้วก็ยาแก้เจ็บท้องครับ หาซื้อแถวบ้านเขามันก็ซีบ่ได้เนาะครับเนาะราคาพวกนี้ ราคากี่บาทครับผม อยู่บ้านประเทศไทยเราครับทุกคนก็รู้กันอยู่ครับผม ก็ยาต่อไป พกยา ทาแผลครับนี่คือขาดบ่ได้เนาะครับเนาะ ยาทาแผล ยาแดงเนาะครับเนาะบ้านเฮาเอิน ยาแดงกับยาเหลือง ไว้ทาแผล ก็ยาพาราครับ ทุกคนก็ต้องถือไปอยู่แล้วเนาะครับเนาะ ยาพารา แก้ไข้ครับผมแก้ปวดหัว แก้ปวดครับในทุกอย่างครับ นี่ครับ ยาหยอดหูเนาะครับเนาะ ยาหยอดหู เอาไว้หยอดหูครับเวลามดเข้าหู หรือว่าเจ็บหู สามารถหยอดได้ครับตัวนี้ ก็ เสื้อเนาะครับเนาะเสื้อกันฝน ขาดบ่ได้เด้อครับเด้อพี่น้องเวลาฝนตกแห้งในแห้งนะครับ อันนี้ผมอยู่ภาคเหนือครับ อยู่ภาคเหนือครับผมแท็กซี่ตกงานยังครับ นี่ครับ เสื้อกันฝน เวลานายจ้าง ให้ไป เฮ็ดงานครับเขาก็ต้องได้งานให้เขาเนาะครับเนาะเขาก็ต้องไปลุยฝนเนาะครับเนาะ ต้อง เอาเสื้อกันฝนนี่ไปนํครับผม มุ้งครับ มุ้งกันยุงขาดไม่ได้ครับเพราะว่าได้ยินพี่ๆเขาบอกว่า ยุงหลายเนาะครับเนาะอยู่อิสราเอลเขาว่ายุงอิสราเอลก็มีได้ครับพี่น้อง ยุงหลายครับ มุ้งนะครับเนาะขาดไม่ได้ แล้วก็ ที่กันสารเคมีนะครับเนาะเด็กใหม่ไปต้องได้เจือทุกคนครับที่เขาว่า รุ่นพี่เขาจะให้ฉีดยาครับ ฉีดยาผู้ใดตกมุงใดก็ จะได้ฉีดยาเนาะตกงานพก งานสวนนะครับเนาะถ้างานฟาร์มก็รอดไปครับผมเราต้องเตรียมไปครับผม 3M นะครับเนาะเรียกว่า 3M ที่ปิดจมูก แบบมีหน้ากากนะครับเนาะเอาไปประมาณสัก 1-2 อันก็ได้ครับ แล้วก็ถุงมือ นี่ถุงมือ ต้องเป็นสีดำครับข้างในจะเป็นยางนะครับเนาะ เป็นยางกันสารเคมีได้ กันน้ำครับ ราคาไม่แพงครับไม่กี่บาทตัวนี้ผมสั่งมาจาก Lazada ครับเนาะถัดไป ขาดไม่ได้ก็คืออีกตัวหนึ่ง รองเท้าครับรองเท้าบูท ตัวนี้รองเท้าบูทนี่ เดี๋ยวจะแก้บ้างครับผม ซื้อมาเป็นแบบใด ยาวครับของผมเป็นแบบยาวเลย แทน กันสารพิษครับสารเคมี กันงูเห่าก็ได้ครับเตะไปเลยครับงูเห่า <laughs> ยาวมากครับ ยาวจนฮอดแหวเข้าบนแล้วครับ ก็ อีกอย่างหนึ่งก็ปลั๊กไฟครับขาดไม่ได้ปลั๊กไฟ ตัวนี้ครับปลั๊กไฟ เป็นแบบรูกลมนะครับ แต่ว่าเมืองไทยเรามันจะเป็นแบบ สี่เหลี่ยม แบบนี้นะครับเนาะปลั๊กแบบธรรมดา เราก็ต้องเอาตัวแปลงนะครับเนาะตัวแปลงปลั๊กไฟ อย่างหนึ่งตัวแปลงปลั๊กไฟนะครับเนาะเป็นตัวกลม ต้องพกไปด้วยครับ เป็น3รู เสียบได้3รูตัวกลมนะครับเนาะตัวกลมเป็นไปได้เดี๋ยวเบิ้ง ผ่านไป ก็ ถุงมือ ตัวนี้ก็กันสารเคมีนะครับเนาะถุงมือยาว เป็นถุงมือ ยางถุงมือยาง อเนกประสงค์ เขียนว่าถุงมืออเนกประสงค์ ใช้ได้ กันสารเคมีนะครับเนาะ ก็ ขาดไม่ได้ก็คือพวกนี้สบู่ แชมพู ก็พวกเจลล้างมือ เวลาเรากักตัวกักอะไร ก็ได้ไปน้ำนะครับเนาะ กักตัวก็ได้ไปน้ำตัวนี้ พวกเจลล้างมือแล้วก็แชมพู แล้วก็ ยาสีฟันนะครับเนาะสบู่ล้างหน้า เตรียมไปครับ ถ้าทุกคน ดูคลิปนี้แล้วก็จะรู้ว่ามันขาดอะไรเนาะ เพื่อเป็นแนวทางได้ครับ มีแป้งก็พกพาไป พวกสบู่พวกผงอย่าลืมนะครับผงซักผ้า เวลาเรากักตัว เราก็สิได้ใช้ผงเนาะเวลาไปซื้อบ้านเขามันสิบ่คือบ้านเขาครับมันสิแพงกว่านะครับเนาะ ผงซักผ้านี่ อย่าลืมเอาไปเลยพี่น้อง ก็ อะไรอีก เนาะ ถุงเท้ารองเท้าเอาไปครับ นี่ มาม่านะครับเนาะ มาม่า ยำยำนะครับเนาะรสหมูสับ ตัวนี้เอาไปครับทุกคนต้องมีครับเวลากักตัว14วันครับ น้องใหม่ทุกคนนะครับเนาะที่ได้กักตัวนะครับเนาะ14วัน ต้องเอาไปครับเอาไปมันพอกินนะครับเด้อ เอาไป อ๋อขาดไม่ได้ก็คืออาหารแห้งครับเวลากักตัวอาหารแห้งพรุ่งนี้มันก็มาครับผมสั่งอยู่ พี่น้องเลย สั่งอยู่ครับยังบ่มาฮอดเดี๋ยวนี้นะเพราะว่าผมสั่งอยู่ประมาณ14ถุงครับอาหารแห้งเป็นแบบสำเร็จรูปครับผม ต่อไป ตัวนี้ ที่เขาแนะนำมานะครับเนาะ เพื่อนเบ้าสงกรานต์นะครับเนาะ เพิ่นแนะนำมาเพิ่นก็เฮ็ดคลิป YouTube นะครับเนาะอันนี้ผมก็เพิ่งเฮ็ดครั้งแรกนะครับเนาะผู้ใดยัง เตรียมตัวหรือว่าซื้อของอย่างคือว่าคิดบ่ออกก็ให้เบิ่งคลิปนี้ครับพอเป็นแนวทางนะครับเนาะ ก็นี่ครับหม้อครับหม้ออเนกประสงค์นะครับผมสั่งใน Lazada หรือว่า Shopee นะครับ100 กว่าบาท185 บาทครับ เอาไว้ต้มมาม่าครับไว้พัด ของแห้งของอย่างครับได้ทุกอย่างครับถือไปได้ครับที่เขาบอกว่าถือไปได้นะครับเนาะเน้นครับ ที่สงกรานต์บอกว่าถือไปได้เขาบอกว่าอย่างนั้น อันนี้คือคาดบ่ได้นะครับเนาะถุง นี้นะครับเนาะคาดบ่ได้ครับ ถุงนี้หาซื้อได้ครับ ร้านค้าทั่วไปหรือว่าบิ๊กซีก็มีครับ145 บาทนะครับเนาะเป็นครับ เอาไว้ใส่ของนะครับเนาะอ่ะเบิ่งของตัวนี้ ครับไปดูของครับผมเอาไว้ใส่ของนะครับเนาะนี่ก็ผม ยังบ่ได้ใส่นะครับเนาะแต่นำเสนอให้เบิ่งนะครับเนาะ ผ้าห่ม ไปแบบบางนะครับเนาะเป็นผ้าขน ขาดบ่ได้ครับผ้านี่ ล้มครับผมตัวนี้อุ่นครับ ตัวนี้เวลาประเทศเขาเวลาฮ้อนก็ฮ้อนลึกครับเวลาหนาวก็หนาวลึกเขาต้องเตรียมไปครับไปหาซื้อญี่ปุ่นมันแพงนะครับเนาะอันนี้คือว่าเตรียมตัวครั้งแรกครับ สุดท้ายก็คือสมุดนะครับเนาะสมุดเล่มเล็ก ห้ามขาดครับผมเอาไว้จดเวลาเราทำงานได้จากมือจากมือเนาะ เราจัง รู้จักเว็บรายละเอียดเนาะวันที่เท่าใดเท่าใดจดเรื่องเงินนะครับสมุด คลิปนี้ก็พอแค่นี้ครับ ขาดเรื่องใดก็ขอโทษขออภัยนะครับเนาะ ครับลาก่อนแล้วครับผมขอบคุณครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ